สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สถานการณ์ของ SET นะครับยังคงย่อลงมาแล้วก็เป็นสีแดงก็คือติดลบนั่นเองนะครับ SET ตอนนี้ลบไป ห้าจุด เจ็ดแปด จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหกจุดสองเก้า จุดนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ลบเช่นเดียวกัน ลบอยู่ สามจุดสี่หก จุดนะครับ ราคาที่ สองร้อยห้าสิบแปดจุดศูนย์ห้า จุดนะครับ ราคา sideway down ลงมานะครับ แล้วในตลาด ในขณะนี้นะครับ เราจะทำการเก็งกำไรอย่างไรนะครับ แล้วเราจะเล่นหุ้นอย่างไร เราจะมองลักษณะอย่างไรให้เราได้กำไรหรือเรา ไม่เสียตังค์นั่นเองนะครับ ก็แนะนำว่าท่านควรที่จะเข้ามาในตัว Top Money In เพราะว่า ในตลาดที่มีเม็ดเงินเข้ามานั้น แน่นอนเราก็จะต้องเห็นว่าหุ้นตัวใดที่ นักลงทุนยังคงให้ความสำคัญในการที่ลงทุน นั่นแสดงว่าหุ้นเหล่านั้นยังคงทำกำไร และสามารถที่จะเก็งกำไรได้ต่อไปในตลาดนะครับ ก็จะเห็นว่า ราคาทั้งหมดโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เราก็จะมาไล่ดูนะครับ คือเราต้องดูเหตุและผลก่อนนะครับว่าเหตุผลทำไมเราจะต้องมาดู Top Money In ดู Top Money In แล้วจะได้อะไร ดูเม็ดดูเม็ดเงินของชาวบ้านของเขาเข้ามาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เพื่ออะไรนะครับ เพราะนั้น ถ้าท่านดูแล้วท่านก็เข้าฟังไปเนี่ยก็ท่านจะเห็นเหตุผลว่าอ๋อที่เรามาดูเดลต้านี่ เดลต้าวันนี้เขามีเม็ดเงินเข้ามาขนาดนี้แสดงว่าเขามีนักลงทุน จ้องที่จะเก็งกำไรอยู่ เมื่อมีนักลงทุนจ้องเก็งกำไรเราก็จะต้องเข้าไปดูด้วยว่า ในการจ้องเข้าเก็งกำไรของเขานั้น เราสามารถที่จะเก็งกำไรด้วยได้หรือเปล่า จากการอ่านกราฟอ่านจากการดู fundamental ของเขาและดูอนาคตของเขาว่าถ้าวันนี้เขาบวก และวันพรุ่งนี้เขาจะบวกได้หรือเปล่าเราก็จะทำกำไรไปได้เท่าไหร่ เราจะเข้าสอดแทรกแล้วเก็งกำไรได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ นี่คือลักษณะการที่เรามาดูกัน ห้า ตัวของหุ้นที่มี Top Money In นะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว Delta นะครับวันนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทนะหรือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดห้าศูนย์ บาทนั่นเองสำหรับ Delta นะครับ โดยนะครับ มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้นนะครับ หกสิบเจ็ดจุดสามสาม million นะครับเม็ดเงิน volume ก็คือ เล็กน้อยนะครับถือว่าระดับไม่ถึงร้อยล้านนี่ก็ถือว่าเล็กน้อยแต่ว่า เขายังคงมีความสนใจในหุ้นเดลต้าอยู่ ไปดูนะครับสามเดือนที่ผ่านมานะครับว่าในสามเดือนที่ผ่านมาเข้ามาการมีการลงทุน หรือทำให้ราคาของ เดลต้า ประสบความสำเร็จอย่างราคาที่เพิ่งเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ สามเดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ ราคาของเดลต้าก็ยังลบอยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ ส่วนหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาราคายังคงติดลบอยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นแสดงว่าเอ๊ะเราจะต้อง คิดพิจารณาดีๆในการที่จะลงทุนต้องดูกราฟก่อนนะครับ โดยนะครับเดลต้ามี พี อี อยู่ หกสิบสามจุดแปดสาม เท่านะครับมี yield อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ห้า สตางค์นะครับ หนึ่งจุดสามห้า สตางค์เราก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดสี่ห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ตัวสำคัญก็คือดูที่กราฟนะครับกราฟก็เป็นจังหวะของการที่จะ ดูว่าราคาจะขึ้นจะลงหรือในอนาคตจะเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ ถ้าเรามาดูกราฟก็จะเห็นว่า ราคาย่อลงมาอย่างชัดเจนและรุนแรงนะครับราคามาอยู่ที่ เส้นต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับราคาตอนนี้ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันเพราะราคาล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งราคาเส้นสองร้อยวันก็คือ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับเพราะนั้นนั่นหมายความว่าราคาลงมาย่อต่ำก็จริงนะครับแต่ว่า ราคา ของตัวนี้ดูเหมือนว่าจะบวกขึ้นมานะครับ ในขณะที่ราคาต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับนั่นหมายความว่า โอกาสยังคงมีที่จะย่อตัวต่อแสดงว่าในวันถัดไปมีโอกาสที่จะย่อตัวต่อราคาอาจจะไม่ขึ้นพุ่งแรงเหมือนวันนี้ก็เป็นไปได้เพราะนั้นเราก็ วิธีการของเราก็คือต้องจับตาดูแล้วก็จับตาอย่าง อย่างใกล้ชิดนะครับว่าเอ๊ะเราจะลงทุนได้อย่างไรกันแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับถ้าดูวอลลุ่มก็จะเห็นว่าเป็นวอลลุ่มขายเสียส่วนใหญ่ก็คือ เมื่อนะครับทำกำไรขึ้นไปก็ต้องขายนะครับ ราคาอยู่ที่ร้อย อยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง million นั่นเองเป็น volume ที่เข้ามานะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างอยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ดแปด นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่ต่ำกว่าเส้น zero อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal นะครับถือว่าเป็น ที่ทางขาลงนะครับสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าวันนี้หุ้นบวกขึ้นไปนะครับแสดงว่าราคายังคงจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างต่อไปนะครับ โอ พี วี ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนั่นแสดงว่าราคามีโอกาสที่ดีกลับขึ้นไป ดูภาพโดยรวมแล้ววันนี้นั้นราคาขึ้นมาตามเทรนนะครับ ราคาที่นักลงทุน คือ คือให้เราให้ความสำคัญกับ volume แล้วก็ volume นี่ก็คือเม็ดเงินนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็คือว่ายังคงมีเม็ดเงินเข้ามาในการเล่นของตัว เดลต้านะครับแต่ตอนนี้ก็คือว่าเดลต้าดูเป็นขาลงนะครับ ทำไมถึงดูเป็นขาลงครับเพราะว่าราคาชี้ลงนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะดาวลงไปอีก เพราะว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal นั่นเองนะครับ ดู สอง ตัวนี้ก็หมายความว่า ราคาวันนี้ก็คือขึ้นหลอกๆนะครับ เพราะว่า volume ไม่มีก็คือขึ้นหลอกๆ volume ไม่มีนั่นเอง ก็คือขึ้นหลอกทุกคนขึ้นหลอก นักลงทุนทั่วไป เพราะนั้นท่านก็ต้องพิจารณาให้ความเป็นจริงกับสิ่งที่มันขึ้นไปด้วย เพราะนั้นวันนี้เราก็อยากเข้าเดลต้านั่นเองนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้เราก็คือเราก็ พิจารณาโดยตรงเช่นนี้นะครับ ตั้งตรงไปตรงมานะครับ เราไม่ ไม่ได้เอาอกเอาใจใครนะครับ ถัดมานะครับ เมื่อเดลต้าเสร็จแล้วเราก็มาดูกราฟกันนะครับ กราฟวันนี้ก็ประกาศผลงานแล้วก็ประกาศผลดีนะครับ เออก็เลยมีนักลงทุนนำเม็ดเงินเข้ามาในกราฟ หกสิบจุดสี่ จุดหกสี่ million นะครับ ราคาของกราฟบวกขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับ แต่ทั้งที่กราฟนี่ก็มีข้อแม้กรณี ขายไฟฟ้านะครับให้กับรัฐบาล แล้วก็รัฐบาลตอนนี้ก็คือยังไม่ อนุมัติงบจ่ายหรือเซ็นสัญญาใหม่ที่จะจ่ายให้กับกราฟต่อไป เพราะนั้นแน่นอนว่าสิ่งกราฟต้องเจอตัวนี้ก็คือ คือแนวโน้มที่โอกาสที่ทำกำไรต่อไปนั้น ต้องมีสิทธิ์ที่จะต้องเบรกอันนี้เราต้องดูดูดูทีละอย่างนะครับท่านนักลงทุนครับ แม้ว่ากราฟเนี่ยเขาบวกขึ้นมาเพราะว่าเขามี เอฟ สี่สิบห้า เป็นบวก คือทำกำไร แล้วเขาก็มีการ มีการให้ปันผล ในกำไรนะครับ ถือว่าช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีของเขา แต่ต้องเราต้องดูอนาคตนะครับว่า กราฟเนี่ยจะผลิตไฟฟ้า แล้วก็ขายให้กับประเทศท่าประเทศไทยนะครับ โดยตอนนี้นะครับไม่เป็นที่แน่นอนว่ารัฐบาลจะซื้อแล้ว คือคุณจะผลิตให้ใครนะครับ คุณเป็นโรงไฟฟ้าก็จริง แต่ว่าเมื่อไม่มีเมื่อไม่มีเจ้าที่จะต้องขาย เมื่อมีคนที่จะซื้อแล้ว คุณจะขายให้ใคร และกำไรที่ได้จะได้มาจากใคร นะครับ อันนี้ก็ต้องดูพิจารณากราฟในอนาคตนะครับ ถือว่า คือตอนนี้ยังคงอยู่ในรอบของ การ ที่ ที่ราคายังคงพุ่งขึ้นไป เพราะนั้นเราก็ต้องมาดูตรง fundamental ของเขานะครับ ก็คือ สาม เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ ราคาลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบไป สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปดสาม เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ มี ดี อี มี อี พี เอส อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดแปดแปด สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าเอาแล้วจะลงลงทุนได้ไหมกราฟต้องไปดูกราฟกัน ก็คือลักษณะของแท่งเทียนนะครับ เราต้องดูลักษณะของแท่งเทียนว่าเอ๊ะ แท่งเทียนบอกอะไรเรานะ แท่งเทียนวันนี้นะครับ ราคาบวกขึ้นมาแต่ว่า ดูจากภาพโดยรวมแล้วนะครับ ราคากำลังจะโค้งกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าดูภาพตอนนี้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็น แนวโน้มต่างๆ ก็คือเขาจะบวกนะครับ แต่เขาจะบวกเพียงชั่วคราวนะครับ เพราะว่า เมื่อรัฐบาล มีการทบทวนในการซื้อ ซื้อไฟให้เป็นให้เป็นอ่าเป็นเป็น reserve หรือเป็นสำรองให้ประเทศเนี่ย ตอนนี้เขาเริ่มมา ค่อยๆละเอียดในการจัดซื้อ เพราะฉะนั้น กราฟหรือ โรงไฟฟ้า ที่ผลิตไฟฟ้านี่สิบห้าหกแห่งนี้ รัฐบาลก็ต้องขอทบทวนนะครับ ถ้าเกิดคุณยังขายแพงเท่าเดิมหรือขายในราคาเดิม โดยที่คุณ ได้ฟรีๆแล้วได้ค่า ได้เงินของประชาชนเป็นใช้ฟรีๆแล้ว สิ่งที่คุณบอกว่าคุณผลิตบางอันก็ไม่ได้ไม่ได้ผลิต ซึ่งกำลังจะผลิต แต่มันต้องเป็นการเซ็นสัญญาไปล่วงหน้าแล้ว ตอนนี้ก็คือว่าต่อไปรัฐบาลเขาจะระงับแล้วก็ดูทิศทางของการผลิตที่แท้จริงก่อน ซื้ออย่างจริงๆก่อน ไม่ได้ซื้อแบบ ซื้อไว้ล่วงหน้านะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ ราคาของกราฟยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ราคาขึ้นไป วอลุ่มยังคงเข้านะครับ วอลุ่มยังคงเข้าที่ ยี่สิบแปดจุดหกสี่ นั่นก็หมายความว่านะครับ ถ้าเป็นนักนักลงทุนจริงๆ เราจะต้องเก็งกำไรล่วงหน้าว่า ถ้าเป็นแบบนี้ในช่วงจังหวะนี้เราควรที่จะขายกราฟทิ้งนะครับ เพราะกราฟนี้ก็กับ InTouch เนี่ยก็จะควบรวมกัน แล้ว InTouch ก็ตอนนี้ราคาบวกขึ้นไป ใน มี เอฟ สี่สิบห้า ที่ดี แล้วก็ทำกำไรขึ้นมานะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะขาขึ้นของเขาอยู่ แต่ว่าเราก็ต้อง ก็ต้องระวังนะครับ ถ้ามันจะเป็นจังหวะขาขึ้นเราอย่าเราอย่าหนีหรือเราไม่ลงทุนนะครับ อันนี้เราบอกว่าให้เราให้อ่านเกมก่อนนะครับ ในจังหวะช่วงนี้สั้นๆเนี่ยเรายังคงเก็งกำไรได้กับกราฟนะครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ กำลังชี้ขึ้น โอ บี วี กำลังจะ sideway ขึ้นไปนะครับ กำลังจะ sideway ขึ้นไป เพราะนั้น ตัวนี้ถ้าเราจะซื้อเราก็ต้องซื้อแล้วก็ ตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันการ การร่วงลงมาของราคา ดูแนวโน้มนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่ากรอบ linear regression ชันลงนะครับ กรอบ linear regression ชี้ลงนะครับ นั่นแสดงว่าราคาจะค่อยๆ ถดถอยลงไปนะครับสำหรับกราฟ เพราะฉะนั้น ถามว่ากราฟบวกกับ InTouch แน่นอนว่า InTouch จะต้องไปจะต้องมาอุ้มอุ้มกราฟแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่า เป็น เอ ไอ หรือว่าเป็น InTouch ก็ต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าจะอุ้มกราฟได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ โดยโดยทั่วไปแล้วก็ดูว่ากราฟนั้นมีโอกาสมีราคาเพราะสามารถเซ็น เซ็นซื้อขาย กับรัฐบาลได้นะครับ กราฟเดิมก็คือเซ็นไว้ ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า รัฐบาลลุงตู่นั้นก็คือว่าเซ็นอย่างเดียวเพราะว่าคนที่ใช้หนี้ไม่ใช่รัฐบาลลุงตู่แต่เป็นประชาชนแกก็เซ็นด่าเข้าไปเพราะว่า ดูแล้วประเทศชาติต้องการไฟฟ้าสำรอง คือต้องมีการสำรองไฟฟ้าป้องกันเอาไว้ก่อน จะเกิดจะดับหรือไม่ดับเขาไม่สนใจนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็คือผลกระทบ จากการที่ รัฐบาลลุงตู่เซ็นยินยอมไปแล้วจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับต้องดูจากตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่า มันมันมันจ่ายเกินจริงเกินไปแล้วก็ เราไม่ได้ใช้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับไฟฟ้าของทางประเทศนะครับ ที่เราซื้อเข้ามาจากลาวซื้อเจ้ามาจากทางนู้นทางนี้ ปรากฏว่า มันเป็นการ สำรองไว้เฉยๆนะครับ ซึ่งประเทศไทยก็ยังใช้งานการไฟฟ้าได้ใช้ไฟฟ้าได้ยังยังไม่หมดจริงๆนะครับ ตัวซื้อไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราใช้งานนั้นแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งปีนะครับนี่ยกตัวอย่างให้ฟังเพราะนั้นแน่นอนว่าธุรกิจกราฟนี้แน่นอนว่าในอนาคตนี้ต้อง จะต้องทบทวนนะครับเพราะนั้น ก็ลองลองก่อนนะครับคือ คิดว่ากราฟนั้น จะเป็นเหมือนปตท.นั้นคงไม่ใช่นะครับ ก็ต้องทบทวนดีๆนะครับท่านลงทุนแต่ตอนนี้เขาเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ก็ยังคงจะต้องเก็งกำไรต่อไปและทำกำไรต่อไปนะครับนักลงทุนครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบแต่ว่าในอนาคตนั้นบอกไว้ก่อนว่าอันตรายสำหรับกราฟนะครับ อันตรายกับ กับอินทัชที่มาบวกกับกราฟด้วยนะครับเพราะว่า จะไปฉุดอินทัชลงมานะครับตอนนี้บวกขึ้นไปกันด้วยกันนะครับตอนนี้ยังบวกอยู่นะครับ แต่เราเริ่มเห็นลางแล้วนะครับก็พิจารณาโปรดระมัดระวังด้วยนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถัดมานะครับตัวนี้ก็คือ บี ซี พี ก็คือบางจากนะครับ บางจากวันนี้บวกขึ้นไปนะครับที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับราคาอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น ห้าสิบห้าจุดหนึ่งสอง million นะครับ ถือว่ายังคงมีจังหวะที่จะทำกำไรต่อไปนะครับ แล้วก็บางจากก็เคยซื้อ อะไรนะเอสโซหรือซื้อ ของ ของกลุ่มน้ำมันนะครับเข้าไปนะครับ นั่นหมายความว่า ตัวนี้ยังคงมีจังหวะและรายได้ที่จะกำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็เลยเป็นหนทางที่ดีเพราะนั้นเราก็มาดู fundamental ว่า สาม เดือนที่ผ่านมานะครับบวกจากบวกไป แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป หกจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งหนึ่งที่ที่ผ่านมาก็บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าการบวกขึ้นมาเรื่อยๆของเขา ถือว่าเป็นธุรกิจที่ดีนะครับ แล้วมาดู พี อี เขาอยู่ที่ สี่สิบจุดหนึ่งแปด เท่าเองนะครับ มาดู yield อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ มาดู อี พี เอส อยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ นี่คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ สตางค์นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีด้วยราคาเพียง สามสิบห้า บาท ก็พอๆกับปตทนะครับสำหรับบางจากนะครับ ไปดูจังหวะกราฟดีกว่าสำคัญนะครับ จังหวะกราฟก็บอกว่าราคากำลังจะพุ่งเกินเส้นสองร้อยวันขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าเราดูแนวโน้มของเขาเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แสดงว่าราคายังไงจะต้องพุ่งเกินเส้นสองร้อยวันและ sideway ขึ้นไป ยืนอยู่บนเส้น linear regression ได้นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็เล่าให้ท่านนักลงทุนฟังถึงจังหวะที่ราคาของ บี ซี พี กำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ โดยยืนยันว่ามี volume เข้านะครับที่ สิบจุดสี่เจ็ด million อาร์ เอส ไอ กำลังชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ยืนเหนือเส้น zero สำคัญตัวนะครับตัวนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนเหนือเส้น zero ยืนเหนือเส้นอ่าเส้น Signal นะครับ ถือว่าราคากำลัง sideway up ขึ้นไป แล้วก็ โอ บี วี ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป ยืนยันเป็นจังหวะที่จะทำกำไรและเก็งกำไรได้ต่อไป ราคาหุ้นเท่านี้จะไม่อยู่เท่านี้ต่อไปราคาของ บี ซี พี อาจจะต้องขึ้นไปที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด หรือใกล้ๆ สี่สิบ บาทนะครับ ในจังหวะถัดๆไป ถ้าไม่เชื่อเราก็ต้องไปดู time frame week นะครับ time frame week เป็นอย่างไรครับ นี่ time frame week เป็นจังหวะที่กำลังจะดีดกลับขึ้นไป เพราะว่าลงมาชนเส้นสองร้อยวันพอดีแล้วก็จะดีดกลับขึ้นไป เห็นไหมครับ เราก็ดูว่ามันสอดคล้องสอดรับกันเช่นนี้เอง ราคาต่างๆก็เป็นจังหวะขาขึ้นไปทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าเราจะลงทุนกับตัว บี ซี พี ได้ ในระยะยาวนะครับ ก็เรียนท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูแบบนี้นะครับ สามตัวผ่านไปนะครับ มาที่ตัวที่สี่ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ บี ดี เอ็ม เอส วันนี้มีนักลงทุนมีเม็ดเงินเข้าไป สี่สิบสามจุด สองสาม million นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ สตางค์ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์เจ็ด บาทนะครับ ไปดูก่อนนะครับ บี ดี เอ็ม เอส นั้น สาม เดือนที่ผ่านมาติดลบไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบไป สี่ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้าหนึ่ง เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีกำไรสุทธิต่อหุ้นหรือ อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม สตางค์ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดสามห้า บาทนะครับ ศูนย์จุดสามห้า สตางค์นั่นเองนะครับ ไปดูกราฟกันนะครับ กราฟก็บอกว่าราคานะครับยังคง sideway down นะครับ โดยส่วนใหญ่ราคา sideway down นะครับ แล้วราคาเลือกข้างขาลง เพราะว่าเมื่อดูจาก Bollinger Band เส้น สาม เส้น เส้นตรงกลางและเส้นล่าง ราคาต่ำมาทางด้านล่างด้านล่างนะครับ แม้ว่าวันนี้จะมีโอกาส sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นน่าดูดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าโอกาสที่เข้าช้อน ทำกำไรก็สูงนะครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway down โอ บี วี sideway up ขึ้นไป แต่ว่า volume ไม่เข้านะครับ volume ยี่สิบสี่จุดเก้าหก million นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังคงไม่มั่นใจว่าจะขึ้นต่อไปได้หรือเปล่านะครับ ต้องให้ราคานั้น sideway ถึง sideway up ขึ้นไปยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก่อนถึงจะยืนยันว่าราคาจะเป็นบวกนะครับ นักลงทุนก็ตัวนี้ก็จับตาดูอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็อย่าเพิ่งลงหรือว่าเข้าเก็งกำไรกับ BDMS นะครับ ก็แค่จับตาดูเฉยๆนะครับ ถัดมานะครับตัวสุดท้ายก็คือตัว TOP นะครับ TOP วันนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบสี่ บาท สิบ สตางค์นะครับ มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้นนะครับ ห้าสิบ อ่า มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น ห้าสิบหกจุดสี่สาม million นะครับ อ่า ตัวท็อปนะครับ ตัวหรือไทยออยล์นะครับ อ่า สามเดือนที่ผ่านมาเขาก็ติดลบไป สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป สอง สอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ ห้าจุดสองเก้า เท่า Yield อยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ สามจุดสองสอง อ่า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ สตางค์นะครับ ไทยออยล์นะครับ ไปดูจังหวะกราฟของไทยออยล์ว่าจะเก็งกำไรได้หรือเปล่านะครับ ดูจากแนวโน้มแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนว่าราคายังคงเป็นเหมือนตัวเมื่อสักครู่ที่เราดูไปก็คือตัว BDMS นะครับ คือราคายังคงเป็นจังหวะอยู่ในขาลงแม้ว่าเขาจะขึ้นก็ตามนะครับ ดูแนวโน้มแล้วราคายังคงจะต้องค่อยๆ sideway ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เห็นได้จาก โอ บี วี sideway up ขึ้นมา อาร์ เอส ไอ ก็ sideway up ขึ้นมา อยู่ที่ สามสิบ นะครับ แต่ตอนนี้ ราคายังคงยืนยันว่าเป็น sideway down เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ไปทางด้านข้างอยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ เพราะฉะนั้น หลายๆตัวตรงนี้นะครับ เราตัดสินใจได้จาก การเคลื่อนที่ของราคาสำคัญก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี จะต้องชี้ขึ้นนะครับ โอ บี วี sideway up ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็มี volume เข้ามาเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้แม้ว่าราคาจะบวกขึ้นไป แล้วก็เป็น นักลงทุนนำเม็ดเงินเข้ามามากที่สุด แต่เราก็ต้องดูว่า จะต้องมีการตัดสินใจนะ ถ้าราคายืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band เราค่อยเข้าซื้อนะครับ แล้วเมื่อราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band จังหวะถัดไปก็ต้องราคาอยู่เหนือกึ่งกลางเส้นกึ่งกลางเส้นเหนือสุดของ Bollinger Band นะครับ ก็จะเป็นที่หนึ่งจะเป็นที่สอง และ ถ้าจะสำคัญจริงๆ เขาจะต้อง ราคา พุ่งขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับ ถึงจะเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าเราเป็นนักเก็งกำไรเราก็จะบอกว่าถ้าราคาเมื่อไหร่พุ่งเกินกึ่งกลาง Bollinger Band เท่านั้นก็ค่อยซื้อนะครับสำหรับตัวไทยออยล์นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามาหาเหตุผลว่าราคามันจะดีดกลับขึ้นไปและกลับขึ้นไปหลุดดอยได้เมื่อไหร่นั่นเองนะครับสำหรับไทยออยล์นะครับ ตอนนี้ไทยออยล์ก็คือรอดูว่ามันจะกลับขึ้นไปแล้วหลุดดอยทำให้ท่านที่ถือเก่าๆอยู่นั้นสามารถหลุดออกจากดอยได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าดูจากสามเดือนที่ผ่านมาติดลบไปสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นก็ เราก็ต้องเอาใจช่วยนักลงทุนต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่เราเล่าให้มาให้ฟังนั้นมันจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ท่าน ฉุกใจคิดอยู่นะครับว่าแต่ละตัวนั้นบางตัวบวกขึ้นมาก็ตามมีเม็ดเงินเข้ามามากก็จริง แต่ว่าถ้าดูจากหลักการของ indicator แล้วยังคงต้องรอจังหวะที่มันจะดีดกลับขึ้นไปเราค่อย follow ตามนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ท่านจะรู้ได้อย่างไรก็รู้ได้จากการที่เราค่อยๆมาวิเคราะห์ค่อยๆเล่าให้ท่านฟังทีละนิดทีละนิดนะครับว่าแต่ละตัวมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ มันมีตำนานมาอย่างไรมีจังหวะอย่างไร แล้วจะใช้งานเก็งกำไรกับมันได้ยังไงและจะทำกำไรได้มันกับมันได้จริงหรือเปล่านะครับ ทั้งทุนก็โปรดพิจารณาแล้วก็ เห็น ชื่นชอบหรือเชื่อนะครับในช anel นี้ก็กรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ขอบพระคุณที่ท่านกรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา ก็ ทุกสิ่งก็อยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ มีข้อมูลให้ท่านพินิจพิจารณา แล้วก็ตั้งสติแล้วแยกแยะให้ออก ก่อนที่จะลงทุนนะครับด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ